ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะฟ้าจะมารีวิวของกินในเซเว่นกันอีกแล้วนะคะผมจะบอกว่าช่วงนี้รีวิวของกินในเซเว่นคือบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าของกินในเซเว่นคือมันหลากหลายมากๆเลยนะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าฟ้าเอาอะไรมารีวิวบ้าง ก็มีนี่เลยทุกคน เป็นเต้าหู้เส้นอบกรอบรสต้มยำนะคะ จริงๆเขามีอยู่สองรสแต่อีกรสหนึ่งอ่ะมันไม่มี ตอนนี้เหลือแค่รสเดียวคือรสต้มยำก็เลยหยิบแค่รสต้มยำมานะจ๊ะ นี่เลยค่ะทุกคนอันนี้เป็น
Okay.
ซี พี Shake นะคะ จะบอกว่าอันนี้เป็นผงเขาเรียกว่าอะไรผงแซบเชคนะคะเขย่ากับพวกไก่ท่องไก่ทอดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะมาลองชิมดูซิว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะหืมไรสอ นี่เลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นขนมสำหรับน้องๆหนูๆที่น่าจะชอบนะจ๊ะนี้เป็นขนมสายไหมผสมลูกอม เราเองนั้นเห็นว่ามันน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลยนะคะเลยอยากจะมาลองชิมดูว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เอาใจน้องๆหนูๆไงเออ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือนี้เลยค่ะทุกคนเป็นเจ้าสัวนะคะ เป็นหมูแท่งกรอบนะคะ พร้อมกับซอสพริกมาโย หูน่าทานมากเลยนะคะ อย่ารอช้าทุกคนเรามาเริ่มลองชิมกันดีกว่าค่ะ ขนมสายไหมนะคะ ทุกคนมีทั้งหมดสองรสนะจ๊ะ มีทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นนั่นเองนะจ๊ะ เรามาเริ่มลองแกะชิมกันดีกว่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือขนมสายไหมดีๆนี่เอง จะบอกว่ามันโดนลมอะทุกคน แล้วมันก็เริ่มละลายแล้วมา อืม อร่อย แต่หวานมากเลยทุกคน อืม เดเดเดจริงๆขนมสายไหมอะทุกคน หากินยากทุกคนสำหรับว่าหากินยาก ทุกคนจะบอกว่าขนมสายไหมนะคะ มีรสชาติที่แบบหวานหอมมากๆเลยนะคะ ตาม step ของขนมสายไหมเองนะ และอร่อยมาก แล้วขนมสายไหมปกติทำแล้วทั่วไปอ่ะมันจะแบบว่าพองๆใช่ปะอันนี้ก็จะแบบแน่นๆ ทุกคนเขามีลูกอมด้วยอ่ะ อืมทุกคนเขามีลูกอมตรงนี้ด้วย ว้าวลูกอมสตรอเบอรี่นี่ทุกคนสตรอเบอรี่น่ารักปุกปิ๊กลูกอมคือแบบให้มาชิ้นเล็กๆอะทุกคน <laughs> แล้วก็แบบว่ามันก็หกอะ อืมมีปะแปะด้วยทุกคน ใครนะคะที่แพ้พวกนมถั่วเหลืองอะไรทุกคนไม่สามารถทานได้นะคะอาจจะแพ้ได้เนาะเพราะว่าเขามีข้อมูลบอกชัดเจนนะจ๊ะ เออดีเนาะมันทำให้แบบว่าการกินของคนเราระวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะเรามาลองซิมรสองุ่นกัน อืมรสชาติเหมือนอะไรวะเหมือนหมากฝรั่งแล้วหวานมากด้วย อืม ตอนเนี้ยเบาหวานขึ้นตาแล้วว่าจะพอแล้วตอนเนี้ย
Okay.
คือสำหรับน้องๆหนูกับฟ้าว่าน่าจะชอบนะคะเพราะว่ามันอร่อยอ่ะสายไหมอะเนาะเด็กๆก็ชอบกินใช่ไหมเรามาลองชิมอย่างต่อไปกันดีกว่าทุกคนฟ้าจะมาชิมเต้าหู้เส้นอบกรอบนั่นเองนะคะรสต้มยำ อันนี้คือแบบ น่ากินมากฟ้าชอบกินเต้าหู้ทอดมาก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 ที่สุดเลยทุกคนกลิ่นต้มยำคือแบบเตะจมูกมาก ทุกคนซองเบลเลอร์ตกใจลมตีหน้าเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรถ้ารสชาติดีเราจะให้อภัยนะจ๊ะ เส้นเขาจะเป็นแบบนี้ อืมคือได้กลิ่นของเต้าหู้ชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วก็รสต้มยำของเขาคือได้กลิ่นแบบว่าต้มยำจริงๆรสชาติก็จะเปรี้ยวๆกรอบๆอร่อยๆอร่อยอะทุกคนชอบกินอะฟ้าว่านะถ้าเอาไปโรยข้าวอะ น่าจะอร่อยมันหยุดกินไม่ได้อะใครแบบชอบกินเต้าหู้ทอดแบบฟ้านะมากินอะไรแบบเนี้ยคือมันถูกใจมากๆเลยทุกคน เต้าหู้ทอดเอยเห็ดทอดเอยคางกุ้งทอดเอยคือแบบของทอดจะเยอะแยะทุกสิ่งแต่นี่มันไม่ใช่ทอดเลยทุกคนนี่มันเป็นแบบว่าอบ แล้วมันก็กรอบมากอันนี้คือแนะนำเลยนะใครที่ชอบกินเต้าหู้ทอดสายเต้าหู้อย่างเงี้ยทุกคนแล้วแล้วกลัวอ้วนนะบอกเลยว่าอันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ใช้การทอดเขาใช้การอบแล้วมันกรอบมากต่อไปค่ะทุกคนเราจะมาลองชิมหมูแท่งดีกว่าหมูแท่งกรอบพร้อมซอสพริกมาโยของแบรนด์เจ้าสัวดีกว่าค่ะทุกคน หูฟ้าชอบแพ็กเกจจิ้งมากๆเลยนะแล้วความสะอาดเขาอยู่ตรงนี้ทุกคนเขานะคะจะมีถ้วยมาให้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตีนหมูแท่งเนี่ยแยกกับน้ำจิ้มซึ่งดีมากๆเลยนะคะนี่ทุกคนหมูแท่งเขาจะเป็นแบบนี้ ชิ้นคือแบบไม่เล็กนะจ๊ะชิ้นใหญ่นะจ๊ะแล้วก็จะหมูแท่งนะคะเทใส่นี่เลย ตีให้เยอะด้วยนะจ๊ะดูดูดู นี่เลยทุกคนเราก็แกะซอสกับหมูแท่งเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเริ่มลองชิมกันดีกว่าเดี๋ยวจะชิมตอนที่ยังไม่จิ้มนะคะ หืม ทุกคนมันตอบโจทย์ฟ้ามากอารมณ์คล้ายๆเหมือนเต้าหู้กรอบเมื่อกี้นี้อันนี้ก็จะเป็นหมูที่กรอบมากแล้วก็หอมมากทุกคนจริงๆไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเหมือนกันนะกินกับข้าวต้ม <laughs> ดีให้ผ่านเรามาลองจิ้มกันดีกว่า จิ้มก็ให้อีกอารมณ์หนึ่งซึ่ง จริงๆซอสเนี่ย มันไม่กลบกลิ่นหมูเลยนะคือดีมากๆเพราะบางน้ำจิ้มอะทุกคนมันจิ้มเสร็จปุ๊บมันก็จะกลบกลิ่นอันนี้อารมณ์เหมือนไม่ใช่ขนมอะ เพราะว่าอันเนี้ย กินกับข้าวอะอร่อยฟ้าว่าจะควรหยุดกินซะก่อนอย่างสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนนี่เลยค่ะทุกคนเป็น ซี พี Shake นะคะเป็นผงแซบนะคะใครที่ชอบกินพวกไก่วิงแซบอะไรอย่างนี้แต่ว่าอยากทำกินเองนะคะฟ้าบอกเลยว่าไม่ต้องเอาไปหาวัตถุดิบเพิ่มเลยนะคะแค่เราไปซื้อไก่ทอดแล้วก็ซื้อนี้ก็สามารถทานได้เลยนะจ๊ะเรามาดูซีซองข้างในเขาเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะอ๋อ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่า ในซองนี้เขามีเป็นซองย่อยแบบนี้อีกนะคะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้าซองเลยซึ่งคือดีมากๆเลยนะคะแล้วข้างหลังเขามีแนะนำเมนูอร่อยด้วยนะคะว่าผงนี้กินกับอะไรและอร่อยอะจ๊ะเช่นกินกับเขย่าไก่ทอดอะไรอย่างนี้คลุกกับเฟรนช์ฟรายทอดอย่างนี้นะคะแล้วก็โรยบนปลาหมึกทอดนะจ๊ะจริงๆอ่ะมันสามารถโรยได้เกือบทุกอย่างนะคะเช่นปลาทอดเอยไก่ทอดเอยนักเก็ตทอดเอยอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ฟ้าก็ไม่ได้มีไก่ทอดหรือเฟรนช์ฟรายทอดหรือปลาหมึกทอดตามที่เขาแนะนำมานะจ๊ะส่วนตัวที่บ้านเหลือแค่นักเก็ตนั่นเองนะคะแล้วก็จะมาโรยกินกับนักเก็ตเนาะเราก็เตรียมถุงนะคะเริ่มแล้วก็จะใส่นี่ใส่นี่นี่ใส่นี่เลย แล้วก็แอบกินชิ้นหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราก็จะฉีกผงนะคะใส่ในนี้ เทเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้ พร้อมยังเขย่าจ้า โหทุกคนจริงๆอะผงแซ่บเขาให้เยอะมากเลยนะนักเก็ตอะคือแบบเขย่าแป๊บเดียวทุกคนเต็มนักเก็ตแล้วอะมาให้ดู สีสันน่าทานมากดูแบบแซ่บซับซ่าขึ้นมาทันทีทันใดนะจ๊ะ ทุกคน ผงแซ่บคือแซ่บจริงๆมันมีความเผ็ดนะเผ็ดนำเลยอะสำหรับใครที่ชอบกินที่แบบว่าแซ่บๆเผ็ดๆจัดจ้าน แนะนำเลยอันนี้เผ็ดจริงๆส่วนตัวชอบนะหนึ่งพกพาสะดวกด้วย อร่อยแล้วก็เผ็ดด้วย อยู่ดีๆก็เปรี้ยวสองชิ้นแรกที่ฟากินอ่ะมันไม่เปรี้ยวเว้ยชิ้นที่สามฟากินอ่ะทุกคนอยู่ดีๆก็มีความเปรี้ยวขึ้นมาเฮ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ยแต่ทุกคนมันเผ็ดจริงเผ็ดเริ่มเปรี้ยวแล้วเฮ้ยอร่อยว่ะ อืม อร่อยมาก อืม โคตรเผ็ดเลยจิ้มอย่างนี้เลยไม่ต้องเขย่าแล้ว เพราะว่าอะไรปะคือพริกมันติดอย่างเดียวไงผงมะนาวมันไม่ติดนั่นแหละคราวนี้แหละมีทั้งผงพริกผงมะนาวผงเครื่องเทศอะไรละ ต่างๆทั้งหลายแหละติดอยู่ในนี้หมดแล้ว อืมโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วกดแชร์มานะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไฟด้วยนะคะเวลาไฟลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดบอกได้เลยว่าตั้งแต่ทำคลิปเซเว่นมาถูกใจสุดไม่เคยเจอผงแซ่บที่ถูกใจขนาดนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย